ไปครับเรามาที่ The Gardener ต้นไม้ใหญ่มีสวนด้วยมีแม่เดินนำไปข้างหน้าแล้ว นี่เจอต้นจามจุรีเริ่มเลย เข้าไปข้างในร่มรื่นมากเป็นแม่ The Gardener Cafe โอ้โหต้นมะขามยักษ์
เอาเชิญสิไม่ได้
นี่ต้นมะขามยักษ์ตอนนั้นเรามา โอ้มีปลาคาร์ฟตัวเริ่มเลย อ้วนมากอ้วนมากปลาคาร์ฟที่นี่ อ้าวก่อนเรา เรามาดู น้ำตกข้างหลังแล้วก็ต้นมะขามข้างหลังใหญ่มากเดี๋ยวเบิ่ม ต้นมะขามยักษ์ น้ำตกน้ำตกอ่าน้ำตกตรงนี้ปลาคาร์ฟดูปลาคาร์ฟดิมังกร โอ้ปลาคาร์ฟอ้วนมาก ไปไปไป เดี๋ยวเราต้องไป ซื้อกาแฟหน่อยนะครับ ที่นี่ต้นไม้ใหญ่เยอะ ร่มรื่นร่มร่มรื่นกว่าครั้งที่แล้วที่เรามาดู โอ้ปลาคาร์ฟอ้วนมากน้ำตกด้วย
ก็ ก็
โอ้ คือใบใบเขา ไอ้นี่ขึ้นเยอะ
ด
อ่าป่าป่าป่า
มันโดนกด
มาข้างในเป็นโดมเป็นโดมแบบนี้เลยเออร้านกาแฟ เต่าไหนนี่นี่ดูปลานี่เต่าอยู่ข้างนอกใช่ไหม โอ้โห เต่าอยู่ไหน
นี่
ไหนเต่าอยู่ข้างนอกเดี๋ยวไปดูไปดูข้างนอกมีเต่า ข้างในมีเต่าไหม
เรา
ข้างในไม่มี
ไม่
ไม่มีไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ใหญ่แค่ไหน
ที่ต
ต้องใหญ่แค่ไหนเนี่ย
นี่
ให้แม่พาไปดูไหม
บ้า
อะไรอ่ะ ให้แม่พาไปดูน้ำตกไหมเอาไหม
อื
โอ้ แม่พาไปดูน้ำตกไหมเอาไหม อ่าวันแม่พาแม่ไปกินข้าว วันแม่พาแม่มากินข้าวถูกไหม ไปกำลังจะไปดูน้ำตกใหญ่ๆกันข้างหลังครับน้ำตกใหญ่น้ำตกใหญ่อยู่ไหนโอ้โหนะเข้าไปตรงนี้ป่าทึบหน่อยนะ โอ้ได้ยินเสียงน้ำตกยัง ได้ยินยัง โอ้โหได้ยินเสียงน้ำตกไหม ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหมีผีเสื้อบินผ่านมาด้วยเดี๋ยวเราต้องเดินผ่านสะพานไม้ ผ่านสะพานไม้ครับ อือหือ อุ้ยน้ำตกใช่ไหมใช่น้ำตกไหม ตกนู่นนู่นนู่นใหญ่เลยปะ อ้าวแม่ โอเค ใช่ไหม ใช่น้ำตกไหม ใช่ใช่ไป ยืนไปดูไปยืนดูน้ำตกปะ โอ้ ไปหลังจากเรากินกาแฟแล้วเราก็เดินดูสวนกันต่อ สวนตรงนี้โอ้ ไหนรถเต่าอยู่ไหน ไปดูต้นไปดูไปดู ไปดูน้ำตกกับป้าไปเถอะ ตกน้ำตกอ้าวน้ำตกดูน้ำตกไหม ต้องเดินดีๆนะเดี๋ยวหล่นนะ โอ้โหน้ำตกใช่ไหม ใช่น้ำตกไหม ดูเลยต้องโอ้มีลุงด้วยมีลุงด้วยใครเห็นลุงไหม ไหนเห็นสายลุงไหมเห็นป่ะ เห็นสายลุงไหม ไหนแม่เห็นลุงไหม แม่ไม่เห็นลุงแม่ไม่เห็นลุงมังกรเห็นลุงไหม
อ๋อแม่เห็นลุงแล้ว
โอเค
แม่ตรงนี้ไง
อ่าเราดูน้ำตกเสร็จแล้วก็เดินกันต่อ เราต้องระวังหน่อยนะ อ่ามองทางด้วยครับมองทางด้วย
เอาเลยดูแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
ขาสั่น
ตรงนู้นมีนกยุงไหม อ่าเราไปเล่นม้ากระดกกันครั้งก่อนเราเคยมาเล่น วันนี้คนเยอะ นี่นี่เราเล่นเราเล่นที่นี่ไง
ตรงนี้มาย้อนรอย
มีเรือไวกิ้งด้วย
มังกรจะเอาอันนู้นเหรอ
โอ้ยนั่งกับแม่ ก่อนบอกอันตรายมากน่ากลัว น่ากลัวอ่ะ แม่ทำอะไรเดี๋ยวแม่หล่น
มังกรแล้ว
ต้นหน้าต้นจันเปล่าไปดูนู้นดูนู้นมีนกยุง ตรงนู้นมีนกยุงนกยุงอ่านกยุง
รถเร็วมันขึ้นรถ
ขึ้นรถไหม ขึ้นรถไหม
เคยไปแล้วอ่ะ
นกยุง อ๋อซื้อแล้วมากินข้างนอกได้ ไปดูนกยุงไหม ดูนกยุงนกยุง
ดู
ต้นอะไรเอ่ย นี่นกยุงนกยุงตัวเบ้อเริ่มเลย นกยุงอินเดีย นกยุงอินเดียครับ
ตัวนึงลงอ่ะ
นี่นกยุงรู้จักปะ มังกรรู้จักนกยุงปะ ไก่ฟ้าโกลเด้นด้วย โอ้ต้นไม้เยอะเลยเป็นไง อ่าร่มรื่นมากต้นไม้ใหญ่เพียบเลย ข้างหน้าก็เยอะเลยต้นไม้นู่น นกก็ร้องข้างหลังเราในไก่ฟ้า นู่นข้างหน้านี่ต้นไม้เยอะเลยนี่นี่นี่ โอ้โหต้นไม้เพียบ ร่มรื่นมากต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆมากเลยต้นมะขามก็ใหญ่นะ
น้องไม่เดินเหรอลูกน้องเดินไหม
น้องเดินไหม น้องเดินไหม มีอุโมงค์ต้นไม้ด้วยเราไปเข้าอุโมงค์ต้นไม้ไหม เข้าอุโมงค์ต้นไม้ไหม เอาไหม นี่นี่อุโมงค์ต้นไม้นี่ไปเปล่า
เข้าดีกว่าเอาเร็วเร็ว
ไป
ไปอ่า
อ่าน้องน้องเดินเข้าไปได้น่ะ อันนี้ไม่น่า
เสียงนกร้องเออเดี๋ยวเราเข้าอุโมงค์ต้นไม้กันดีกว่า เข้าไหมเข้าไหม โอ้ไม้ก็เป็นอุโมงค์
ปาระวังนี่นะ
วางหัวนะครับ โอ้นี่เข้ามาอยู่ในอุโมงค์ต้นไม้ โอ้โหต้นไม้มีอุโมงค์ด้วย ออกมาเร็วปุ๊บ
เอามาแม่ถ่ายรูปให้มา
นี่ต้นนี้แสดงว่ามี มีที่เลี้ยงกระรอกด้วยกระรอกลงมากินอาหาร นี่ต้นลำซำ ไปเริ่มเลย โอ้ต้นมะขามอายุหลายปีเลย
หยิก
อะไร